ใครกำลังตัดสินใจซื้อ Apple Watch ช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า แบบนี้ ลดราคาก็เยอะคุณพี่ขาหนูกำลังจะซื้อแล้ว ว่าแต่แต่ละรุ่นมีข้อเสียอะไรบ้าง วันนี้แก๊ปจะมารีวิวข้อเสียของแต่ละรุ่นให้ฟังโดยเฉพาะเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่CHITCHON Channel นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้กวางสาวก็จะมาพราวรีวิวให้ฟังกันอีกแล้วนะคะทุกคนแต่แต่แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด subscribe ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคนต้องบอกว่าวันนี้นะคะแก๊ปก็จะมารีวิว Smartwatch ให้ฟังกันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่ง Smartwatch ที่แก๊ปจะมารีวิววันนี้นั่นก็คือ Apple Watch นั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าจริงๆ ช่องแก๊ปเนี่ยมีทำรีวิวสำหรับ Apple Watch ไปหลายคลิปมากๆเลยนะคะแล้วก็จะมีคลิปหนึ่งที่เป็นรีวิวเปรียบเทียบระหว่าง Apple Watch SE สอง นะคะ แล้วก็เป็น Apple Watch สิบ นะคะ แล้วก็เป็นตัว Ultra สอง นั่นเองนะคะ อันนั้นก็สามารถไปกดย้อนดูได้นะคะ วันนี้แก๊ปจะมารีวิวเกี่ยวกับข้อเสียนะคะของ Apple Watch นะคะ ทุกตัวเลยที่จำหน่ายอยู่ในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ สาเหตุที่แก๊ปทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่าต้องบอกว่าช่วงกลางปีแบบนี้นะคะ ค่อนๆไปทางท้ายปีอะ Apple Watch เขาจะลดราคาเยอะมากๆเลย ใครที่กำลังจะตัดสินใจซื้อ Apple Watch ต่างๆนะคะ ต้องบอกว่าตัดสินใจซื้อช่วงนี้ โปรเยอะแล้วก็ราคาดีมากๆเลยนะคะ ตัวแก๊ปเองเป็นคนหนึ่งที่ใช้ Apple Watch นะคะ ทุกวันเลย แล้วก็มีอยู่ในครอบครองทุกรุ่นเลยนะคะ หลังจากที่แก๊ปทำรีวิวไปหลายคลิปแล้ว วันนี้แก๊ปขอทำคลิปเกี่ยวกับข้อเสียนะคะของ Apple Watch รุ่นต่างๆนะคะ จากประสบการณ์การใช้ส่วนตัวของแก๊ปเพื่อที่เพื่อนๆจะได้เอาไปประกอบการตัดสินใจดูเนาะว่าแต่ละรุ่นมีข้อเสียยังไงบ้าง แล้วเหมาะกับเราไหม ตัวไหนเหมาะกับเราที่สุดไปเริ่มรีวิวกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ Apple Watch SE สอง กันก่อนเลย ตัวนี้เป็น Apple Watch ตัวเริ่มต้นนะคะ ซึ่งถ้าใครกำลังหาซื้อในกลางปี สองพันยี่สิบห้า แบบนี้ ก็ต้องมีมองตัว เอส อี ก่อนเลย เพราะว่าราคาเขาอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเธอ เป็นตัวที่จับต้องง่ายที่สุดตอนนี้นะคะ แต่สำหรับใครที่กำลังสนใจซื้อรุ่นนี้ต้องบอกว่าช่องแก๊ปมีปักตะกร้าไว้ให้ ราคาจะไม่ถึงหรอกค่ะ แล้วก็มีโปรลดเยอะพอสมควร กลับมาที่ข้อเสียของอันนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยแก๊ปต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นเพียงความเห็นส่วนตัวและประสบการณ์ส่วนตัวของแก๊ปเท่านั้นนะคะ ข้อเสียอันแรกเลยที่แก๊ปเจอจากการใช้ Apple Watch SE สอง นะคะ เธอคือชนะใช้ตัวนี้มาหลายปีมากแล้ว เพราะเขาออกมานานแล้ว ข้อแรกเลยเป็นเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเองนะคะ Apple Watch ตัวนี้เธอฉันต้องบอกเลยว่าต้องชาร์จทุกวันนะ เหมือนโทรศัพท์เลย ยิ่งถ้าเธอเอาน้องเขาในการตรวจจับการนอนหลับ หลับลึก หลับกลาง หลับตื้นนะคะ ใช้มอนิเตอร์สุขภาพต่างๆ ฟิตเนส heart rate การเต้นหัวใจ กดเครื่องคิดเลข รับสายตอบไลน์ Messenger นั่นนู่นนี่เธอฉันจะบอกเลยว่า แบตต้องชาร์จทุกวันนะคะ ส่วนตัวแก๊ปจะชาร์จน้องตอนเช้าเนาะ แล้วก็จะชาร์จน้องอีกทีนึงตอนก่อนนอน วันหนึ่งจะชาร์จสองรอบ แต่เป็นสองรอบที่แบบชาร์จเช้า ยี่สิบ นาที ชาร์จตอนคืน ยี่สิบ นาทีอะไรเงี้ย ก็จะมีแบตใช้อย่างนี้ทุกวัน แต่ถ้าวันไหนลืมชาร์จแบตแล้วก็น้องจะหลับไปเลยนะคะ อันนี้เป็นข้อเสียอันที่หนึ่งก็คือต้องชาร์จแบตทุกวัน ข้อเสียอันที่สองเลยก็คือตัวนี้เขาออกมานานแล้วเธอ ชิปอะมันหลายปีมากละ มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะคะ ที่พอรุ่นใหม่ออกมารุ่นนี้นานๆไปก็จะอัปเกรดไม่ได้เนาะ เพราะเขาออกมานานแล้ว สามเลยนะคะ ตัวนี้เซ็นเซอร์ของเขาจะไม่ครบนะ อย่างพวกตรวจวัด อี ซี จี นะคะ หรือว่าจะเป็นตรวจวัดอุณหภูมิของผิวหนัง หรือวัดออกซิเจนในเลือดอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เซ็นเซอร์เขาจะไม่ครบ ก็จะมีขาดไปบ้าง แต่เธอจากประสบการณ์ส่วนตัวของฉันก็ต้องบอกก่อนว่าเซ็นเซอร์ที่เขาไม่ได้ให้มา มันไม่ใช่เซ็นเซอร์ที่ใช้ประจำเนาะ เพราะตัวเก็บเองอ่ะก็มีซื้อรุ่น สิบ มาใช้ด้วยเนาะ ซึ่งเซ็นเซอร์ก็จะครบ หรือตัว Ultra แก๊ปเซ็นเซอร์ก็จะครบ แต่เอาจริงๆที่แก๊ปใช้ในทุกวันนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์ที่มีอยู่ใน เอส อี สอง อยู่แล้วนะคะ แม้จะเป็นข้อเสียที่มีเซ็นเซอร์น้อย แต่เซ็นเซอร์ที่ไม่มีให้มาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่จากประสบการณ์การใส่แก๊ปมาหลายปีอะแทบไม่ได้ใช้เลย เรื่องที่สี่เลยนะคะ ก็คือตัว เอส อี สอง เนี่ยขอบจอเขาจะหนาที่สุดละในบรรดา Apple Watch ทุกตัวเนาะ ดังนั้นเนี่ยฟังก์ชันในการจับกดเครื่องคิดเลขนั่นนู่นนี่ หรือบางทีเรามองหน้าจออะไรอย่างเงี้ย จอเขาจะดูเล็กกว่าเพื่อนเลย ซึ่งแน่นอนจอเล็กสุดกดยากสุดนะคะ แล้วก็นิดหน้าจอน้อยสุด พวกแสงในการแบบทำไฟฉายอะไรเงี้ย ก็จะน้อยลงไปด้วย แต่ส่วนตัวก็มองว่ายังเพียงพอต่อการใช้งานอยู่ ข้อเสียอันสุดท้ายนะคะของรุ่นนี้ก็คือลำโพงของเขาเป็นแบบใช้คุยโทรศัพท์ได้อย่างเดียวเนาะ ใช้แจ้งเตือนได้อย่างเดียว เราไม่สามารถที่จะฟังพอดแคสต์นะคะ หรือฟังเพลงอะไรใน Apple Watch ตัวนี้ได้เลย เป็นตัวเดียวในตลาดนะปัจจุบันนี้ของ Apple นะคะ ที่ไม่สามารถฟังพอดแคสต์ได้ ไม่สามารถฟังเพลงได้อะไรได้เลยนะคะ ก็คือลำโพงเขามีแค่ใช้ในการแจ้งเตือนเท่านั้น และข้อควรระวังอีกอันหนึ่งเลยของ Apple Watch เอส อี สอง นะคะ ก็คือตัวกระจกหน้าจอของเขาจะแตกง่ายนั่นเอง จริงๆตัวเก็บเองมี Apple Watch SE สอง เรือนเลยนะคะ เรือนหนึ่งที่เป็น Wi-Fi กับเรือนหนึ่งที่เป็น cellular ซึ่งตัว cellular หลายปีที่แล้ว แก๊ปทำหน้าจอของเขาแตกไปแล้วนะคะ ซึ่งเธอสาเหตุที่แก๊ปทำตัวหน้าจอของเขาแตกนะคะ เกิดจากว่าตัวหน้าจอของเขาเป็นกระจกโค้งมนมาเลยนะคะ ซึ่งเวลาแก๊ปออกกำลังกายบางทีมือก็จะเผลอไปฟาดโดนอะไรเงี้ย ก็จะทำให้แตกง่ายด้วยเช่นกัน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อเสียนะคะ ที่มาจากงานดีไซน์ที่แก๊ปเจอนะคะ ซึ่งแก๊ปจะแนะนำเลยว่าหากเพื่อนๆคนไหนกำลังจะเดินไปซื้อ Apple Watch เนาะ ซื้อมาเสร็จให้ซื้อตัวประกันของเขาไปด้วยนะคะ เพราะว่าตัวแก๊ปเองอะเปลี่ยนมาหลายเรือนแล้วสำหรับ Apple Watch เนี่ย เพราะว่าตัวแก๊ปเองไม่ใส่ฟิล์ม ไม่ใส่เคสอะไรเลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะทำให้นาฬิกาเทอะทะ ทุกครั้งที่ฝ้าแตกหรือเครื่องมีปัญหาแก๊ปก็จะใช้ตัวประกันในการเคลมเปลี่ยนเรือนใหม่เอานะคะ ถ้าเธอถามฉันว่า Apple Watch SE สอง เหมาะกับใครซื้อได้ไหมข้อเสียประมาณนี้สำหรับแก๊ปมองว่าเหมาะกับคนที่ใช้งานทั่วไปเลยนะคะ ซื้อให้ผู้สูงอายุคุณพ่อคุณแม่ใส่ หรือใครที่เพิ่งเข้าวงการ Apple Watch นะคะ เข้า Ecosystem ของ Apple เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นที่มองว่าในกลางปี สองพันยี่สิบห้า แบบนี้ก็ยังซื้อได้นะคะ ฟังก์ชันพื้นฐานเนี่ยมีมาให้หมด รับโทรศัพท์โทรออกนะคะ ตอบไลน์นะคะ หรือว่าดูการแจ้งเตือนอีเมลต่างๆทำได้หมด เรียบเนียนไร้รอยต่อสุดๆนะคะ ฟังก์ชันไฟฉายเครื่องคิดเลขนะคะ การตรวจวัดมอนิเตอร์สุขภาพต่างๆ ก็มีมาให้ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรวจวัดการนอนหลับ หลับลึก หลับกลาง หลับตื้นนะคะ heart rate เท่าไหร่นะคะ ฟิตเนสเป็นยังไง เดินนับกี่ก้าวอะไรเงี้ย จริงๆต้องบอกว่าฟังก์ชันในการตรวจสุขภาพต่างๆ มีมาให้ครบถ้วนหมดเลยนะคะ ข้อเสียเขาก็จะมีแค่ชิปอาจจะออกมานานแล้วนะคะ แล้วก็จะมีพวกเซ็นเซอร์ อี ซี จี นั่นนู่นนี่ แต่ส่วนตัวมองว่าไม่ได้สำคัญมากนะคะ ใครที่กำลังมองหา Smartwatch สักตัวเป็นตัวพื้นฐานเนาะ แล้วก็ไม่ได้แคร์อะไรมากเนาะ จอไม่จำเป็นต้องติดตลอดเวลาเนาะ ก็สามารถดูเป็นตัว Apple Watch SE สอง ได้เลยนะคะ ตัวนี้อีกข้อเสียหนึ่งเลยที่แก๊ปจะบอกด้วยก็คือ จอเขาไม่ติดตลอดเวลานะคะ เป็นตัวเดียวในตลาดตอนนี้ของ Apple Watch ที่จอดับนะคะ และจะติดเฉพาะเวลาเราพลิกข้อมือขึ้นมาดูเวลาเท่านั้นเนาะ จอถึงจะติดขึ้นมา นึกออกไหมคะ แต่ถ้าเราทิ้งข้อมือเฉยๆอะจอเขาก็จะดับไปเลย เป็นตัวเดียวตอนนี้ที่จอดับๆติดๆ แต่สำหรับประสบการณ์ส่วนตัวของฉัน ข้อเสียอันนี้ใช้ไปก็ไม่ได้เป็นข้อเสียสักเท่าไหร่ เพราะสุดท้ายแล้วอะพอฉันมีตัว สิบ มีฉันมีตัว Ultra เนี่ย จอติดตลอดหรือไม่ติดตลอด สุดท้ายก็ไม่ได้มีปัญหาต่อการใช้งานเลยนะคะ สุดท้ายเวลาฉันออกกำลังกายก็หยิบ เอส อี ขึ้นมาใส่อยู่ดี เพราะว่าเบานะคะทุกคน ก็เป็นอะไรที่ยังใช้อยู่ทุกวันนี้ มาที่ตัวต่อไปค่ะ เป็นตัวยอดฮิตนะคะ ตัวนี้ก็คือตัว Apple Watch สิบ นั่นเองนะคะ เป็นตัวที่อยู่ตรงกลางนะคะ ระหว่าง เอส อี กับตัว Ultra สอง เนาะ ตัวนี้เป็นตัวยอดฮิต ซึ่งฉันต้องบอกเลยว่าเซ็นเซอร์ครบหมด ชิปตัวล่าสุด ซื้อตัวนี้ใช้ได้ยาวๆ ว่าแต่เขาก็มีข้อเสียเหมือนกัน ข้อเสียแรกเลยนะคะ ที่แก๊ปเจอก็คือเหมือนตัว Apple Watch SE สอง เลย แบตเขาต้องชาร์จทุกวันนะคะ ถ้าคุณลืมชาร์จไปน้องเขาไม่สามารถใช้ข้ามวันได้จากประสบการณ์ส่วนตัวของฉันการใช้งานของฉัน ใช้ข้ามวันไม่ได้ เธอต้องชาร์จทุกวันเหมือนโทรศัพท์เลย แต่ข้อดีของเรือนนี้ก็คือเขามี fast charge มาให้ชาร์จเร็วเนาะ ถ้าเป็น เอส อี สอง เนี่ยจะชาร์จธรรมดา แต่ถ้าเป็นตัว สิบ เนี่ยเขาจะชาร์จเร็วขึ้น ข้อเสียที่สองเลยนะคะ รุ่นนี้พื้นที่หน้าจอให้มาเยอะมาก จอใหญ่ดูสบายเต็มตาหมด แต่ข้อเสียของจอใหญ่ก็เหมือนตัว เอส อี เลยค่ะ คือดีไซน์ของเขาตัวกระจกเนี่ยอมไปถึงด้านข้างเครื่อง ดังนั้นแนะนำว่าใครซื้อ Apple Watch สิบ ให้ซื้อประกันด้วย โอกาสที่เวลาคุณไปออกกำลังกายหรือฟาดกระเทาะอะไรแรงๆ แล้วแตกสูงมาก ส่วนตัวฉันเคยเจอมาแล้ว ข้อเสียที่สามเลยนะคะ ของตัว Watch สิบ ตัวนี้ฉันซื้อเป็นอลูมิเนียมนะทุกคน สิ่งที่ฉันเจอเลยก็คือ น้องเป็นรอยง่ายมากเลยนะคะ ส่วนตัวพอใช้ตัว สิบ แล้วอะมีความรู้สึกว่าน้องเป็นรอยง่ายกว่าตัว เอส อี สอง อีกนะคะ เขาจะขึ้นเป็นรอยขนแมวง่ายมากๆ เพราะว่าตัวนี้ดีไซน์เขาทำมาเป็นผิวแบบอลูมิเนียมขัดเงาเนาะทุกคน ซึ่งพอเป็นแบบนี้เธอมันเป็นรอยง่ายมาก ใช้นิดเดียวเป็นรอยขนแมวแบบพร้อยไปทั้งเรือนละ แต่ตัวฉันเองอ่ะไม่ได้เป็นคนแคร์เลยเรื่องพวกนี้ ก็เลยถือว่าอ่ะจัดไว้เป็นข้อเสียละกัน แต่ตัวเองอ่ะไม่ได้ซีเรียสมาก ข้อเสียที่สี่เลยนะคะ แม้ตัวนี้จะมีให้ลำโพงมา ซึ่งลำโพงของเขาฟังพอดแคสต์ได้ ฟังเพลงได้หมดเลิศมากๆ แต่เธอคุณภาพเสียงที่ออกมาจากลำโพงอ่ะหนึ่งเลยคือดังไม่พอ เวลานั่งฟังเนี่ยมันอู้อี้อู้อี้สองเลยคือคุณภาพมันไม่เลิศเลยเธอ ฟังยังไงก็ไม่สนุก ฟังพอดแคสต์แล้วมันก็อู้อี้อู้อี้น่ารำคาญอะไรเงี้ย ส่วนตัวมองว่ายังถือว่าเป็นข้อเสียตัวนี้อยู่ ถ้าอนาคตพัฒนาลำโพงให้ดีกว่านี้ได้ ก็จะดีมากๆ แล้วฉันคิดว่า Apple Watch สิบ เหมาะกับใคร ถ้าถามความเห็นฉันนะ ฉันว่าเหมาะกับคนที่อยากได้เซ็นเซอร์ครบๆนะคะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ให้ครบทั้งหมดเลย ไม่มีขาดนะคะ อี ซี จี มี ตรวจวัดอุณหภูมิมี หรือจะตรวจวัดออกซิเจนในเลือดมีมาให้หมดเลยนะคะ อันนี้มีครบหมด เป็น Apple Watch ที่มีเซ็นเซอร์ทั้งหมดครบถ้วนเลยนะคะ หน้าจอก็ใหญ่ จอก็เป็นรุ่นล่าสุด ชิปก็เป็นตัวล่าสุดอีก จริงๆตัวนี้สำหรับฉันคือตัวคุ้มที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า ช่วงกลางปีแบบนี้ ใครที่หา Apple Watch สักเรือนหนึ่งใช้ยาวๆ หลายๆ ปีเธอตัวนี้เหมาะมาก เพราะว่าชิปได้เป็นรุ่นล่าสุดเลย แล้วเธอฉันจะบอกว่าราคาจำหน่ายตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท เป็นราคากลางๆดีมากๆ แต่ช่องฉันมีปักตะกร้าไว้ให้นะคะ บางช่วงนะเธอที่เล่นโปรอะเหลือประมาณแบบหมื่นต้นๆ หรือบางคนใช้โปรหลายๆแบบอะเหลือไม่ถึงหมื่น ฉันก็เคยเจอมาแล้วนะ ต้องบอกว่า work มากๆ ถ้าให้ฉันเชียร์กลางปี สองพันยี่สิบห้า แบบนี้ คุณพี่คะอยากได้เซ็นเซอร์ครบๆ ตัวจบใช้ยาวๆหลายๆปีไปเลย ฉันจะเชียร์เป็น Watch สิบ มากกว่านะคะ เพราะชิปของเขาล่าสุด แล้วเซ็นเซอร์ต่างๆก็มีให้ครบ แล้วถ้าเธอได้โปรจากตะกร้าของฉัน กดดีๆ ถูกช่วง ถูกมากๆ มาที่เรือนสุดท้ายนะคะ Apple Watch Ultra สอง นะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยของบรรดา Apple Watch ในกลางปี สองพันยี่สิบห้า แบบนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้โอ้โหราคาจำหน่ายอยู่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ เป็นตัวเริ่มต้น แล้วก็จะมีรุ่นที่มีให้เลือกเป็นสายไทเทเนียมแบบที่ฉันใส่แบบนี้นะคะ ราคาประมาณ สามหมื่นสามพัน เธอ ฉันมีปักตะกร้าไว้ที่ช่องแล้วเนาะ ต้องบอกว่าราคาดีมากๆ สายตัวนี้ถ้าไปแยกซื้อเนาะ ประมาณเส้นหนึ่ง เจ็ดแปดพัน บาทเนาะ แต่ถ้าซื้อผ่านตะกร้าช่องฉัน ตัวเรือนรวมสายไทเทเนียม สามหมื่นสามพัน เอง ตกสายประมาณ สองสามพัน บาท ถูกมากนะคะ อ่ะ กลับมาที่ข้อเสียของเจ้าตัว Apple Watch Ultra สอง เรือนนี้กันบ้างนะคะ เรือนนี้ถ้าตามสเปคนะคะ ก็คือมีครบหมดทุกเซ็นเซอร์ในบรรดาทุกตัวที่ฉันรีวิวมา จะ เอส อี สอง นะคะ จะเป็นรุ่น สิบ ตัวนี้เซ็นเซอร์ทั้งหมด สอง ตัวนั้นมีหมด เพราะเขาเป็นรุ่นท็อป มีเซ็นเซอร์ทุกตัวครบถ้วนเลยนะคะ แต่ข้อเสียของเขาเลยเนี่ย คือน้องมีให้เลือกออปชันเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือต้องเป็นตัว cellular เลย เธอปกติแล้วนะคะ ตัวไม่ว่าจะเป็น เอส อี สอง หรือรุ่น สิบ เนี่ย เราจะมีสิทธิ์เลือกว่าจะเป็น Wi-Fi หรือ Cellular ซึ่ง Cellular ก็จะมีค่าใช้จ่าย Top Up เพิ่มขึ้นมาอยู่หลายพันอยู่นะคะ แต่ถ้าเธอสนใจเป็นรุ่น Ultra เธอฉันจะบอกเลยว่าไม่มี option ให้เลือก เขาบังคับเธอซื้อเป็น cellular เลย ซึ่งราคาก็จะสูงนิดนึง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ตีไปตีมาก็ประมาณเรือน สามหมื่น บาทเลยนะคะ ถ้าเราไปซื้อราคาเต็มไม่ได้ซื้อกับตะกร้าของช่องเนาะ ตีว่าถ้าซื้อศูนย์เลยอ่ะ เป็นราคาแพงสุด เรือนหนึ่งเกือบ สามหมื่น เลย เขาไม่ได้มี option ตัวนี้มาให้ เขาบังคับเราซื้อเป็น Wi-Fi cellular ไปเลย อันนี้คือข้อเสียอันที่หนึ่ง ข้อเสียอันที่สองที่ส่วนตัวฉันเจอ บางคนมองเป็นข้อดี แต่สำหรับฉันเป็นข้อเสีย ก็คือจอขนาด สี่สิบเก้า มิลของเขานะคะ ใครที่เป็นสายออกกำลังกายนะนู่นนี่ต้องการจอใหญ่ๆ เวลาวิ่งเวลาอย่างเงี้ย จอใหญ่มองมอนิเตอร์มันง่าย มันเห็นชัดเจน อันนี้คือแบบเป็นข้อดีมากๆ แต่ที่ฉันบอกว่า สี่สิบเก้า มิลสำหรับฉันเป็นข้อเสีย เพราะว่าฉันเป็นคนหนึ่งเลยที่ข้อมือเล็กนะคะ พอข้อมือเล็กกับเธอ หรือคนที่ซื้อไปอ่ะ เป็นคุณผู้หญิงต่างๆ ผู้หญิงตัวเล็กๆอะไรเงี้ย พอข้อมือเล็กแล้วใส่นาฬิกาไซส์ สี่สิบเก้า เธอมันเทอะทะมาก มันกว้าง มันดูไม่สมส่วนนะคะ มันใส่เสื้อผ้าไม่ค่อยสวยเท่ากับรุ่น สิบ หรือรุ่น เอส อี สอง และที่สำคัญตัวเรือนเขาค่อนข้างหนานะคะ หล่อนนี่คือ Apple Watch นะคะ ที่ตัวเรือนหนาที่สุด ใหญ่ที่สุด เทอะทะที่สุดแล้วนะคะ แทบจะเหมือนใส่ G-Shock อยู่แล้ว ซึ่งถ้าเป็นแบบคุณผู้ชาย fitness guy ตัวใหญ่อะไรเงี้ย ฉันก็จะบอกว่าอันนี้อาจจะไม่ใช่ปัญหาของคุณ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ เหมือนฉัน เหมือนแก๊ปนะคะ ก็จะมีปัญหาไปเลยอะเพราะว่าดูแล้วดูดิ มันจะล้นๆข้อมือนิดนึง ข้อเสียที่สามเลยนะคะ ที่แก๊ปเจอของ Ultra สอง ตัวนี้ก็คือตัวแบตเตอรี่ของเขา เธอด้วยความที่รุ่นนี้เขาดีไซน์มาสำหรับสายสปอร์ต สาย adventure ปีนผานั่นนู่นนี่ ตัวเรือนเป็นไทเทเนียมกันกระแทกดี ออกแบบมาสำหรับนักกีฬาขนาดนี้ เธอถ้าเป็นยี่ห้ออื่นที่ฉันรู้จัก แบตเขาอยู่ได้เป็นสัปดาห์เลยอะแต่ตัวเนี้ยอยู่ได้ประมาณ สองสาม วันเนาะจากประสบการณ์ส่วนตัวของฉัน อาจจะมีคนอื่นใช้ได้นานกว่านี้ แต่รูปแบบการใช้งานของฉันให้จอติดตลอดกดตลอดอยู่ได้ประมาณ สองสาม วัน ถามว่าดีกว่ารุ่น สิบ ดีกว่า เอส อี ไหมดีกว่า สอง ตัวนี้ต้องชาร์จทุกวัน อันนี้ สองสาม วันชาร์จที แต่สำหรับใครที่เป็นสาย adventure ออกไปตั้งแคมป์ปั่นจักรยานนั่นนู่นนี่ แล้วเกิดไม่มีไฟชาร์จเธอ บางทีเขาไปเกิน สองถึงสาม วัน ก็ต้องหาที่ชาร์จ อันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อเสียที่ฉันเจอ เพราะเขาวางตัวเองไว้เป็นนาฬิกาสาย adventure ถ้าแบตเขาได้นานกว่านี้จะเลิศมากๆ โดยรวมสำหรับตัว Apple Watch Ultra ในปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นนี้ ส่วนตัวฉันมองว่าข้อเสียประมาณนี้เลย นาฬิกาเรือนนี้เหมาะกับใคร เก็บมองว่าเหมาะกับสายสปอร์ต สายฟิตเนส คุณผู้ชายตัวใหญ่ ที่แบบโอ้โหข้อมือใหญ่ใส่สวยแน่นอนตัวนี้อย่างเท่เลยนะคะ แล้วก็วัสดุของเขาเป็นไทเทเนียมค่อนข้างแข็งแรงกันกระแทกได้ดี ตัวนี้หมดปัญหาเรื่องจอแตกง่ายไปเลย เพราะว่าตัวไทเทเนียมของเขาล้อมตัวกรอบกระจกเรียบร้อยดีเลยนะคะ ใครที่เป็นสายแบบออกไปวิ่งปั่นจักรยานนะคะ ไปวิ่งตอนเช้านั่นนู่นนี่อะไรเงี้ย บางทีแบบเธอเราพลิกข้อมือขึ้นมาดูอ่ะ มันสั่นมันอะไรอย่างเงี้ย การที่ข้อมือเราใหญ่ การที่หน้าจอเราใหญ่อะไรเงี้ย มันทำให้แบบเออมองสบายกว่าพวก Apple Watch หน้าจอเล็กๆมากนะคะ เรียกว่าสายออกกำลังกายอึดถึกทนนะคะ แล้วก็แบตใช้ได้นานกว่าเพื่อนนะคะ แกแนะนำให้เลือกมาเป็น Apple Watch Ultra สอง ได้เลยนะคะ ตัวนี้ส่วนตัวมองว่าค่อนข้างจะใช้งานได้ดีพอสมควร ราคาจำหน่ายปัจจุบันอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท กดผ่านตะกร้าแก๊ปมีส่วนลดให้ด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นเพียงความเห็นและประสบการณ์ส่วนตัวของแก๊ปเท่านั้นนะคะ ถ้าถามว่าสรุปเลยคุณพี่สั้นๆ แต่ละเรือนเหมาะกับใคร เอส อี สอง นะคะ ใครที่เพิ่งใช้ Apple Watch เข้ามาใน Ecosystem ของ Apple นะคะ ต้องการฟังก์ชันพื้นฐานครบๆ ราคาคุ้มค่า ซื้อให้ตัวเอง ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ประจำวันทั่วไป Apple Watch SE สอง ยังถือว่าซื้อได้นะคะในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ แต่ใครที่อยากได้ตัวจบ ตัวที่แบบคุณพี่ซื้อเรือนนี้แล้วใช้อีกหลายๆ ปีเลย เซ็นเซอร์ครบๆ เผื่ออนาคตไว้ใช้งาน ชิปใหม่ล่าสุดได้อีกหลายปีแน่นอน แก๊ปแนะนำเป็น Apple Watch สิบ ไปเลยนะคะ เพิ่มขึ้นมาอีกไม่กี่พันเองเธอ นิดเดียว ยิ่งถ้ากดผ่านตะกร้าของช่อง ได้โปรอะไรลดลงมาอีกไม่ถึงหมื่นกลางๆหรอก หมื่นต้นๆ หลักพันปลายๆ ซื้อได้แล้วนะคะ แนะนำมาเป็นตัว Apple Watch สิบ จะคุ้มกว่านะคะ แต่ต้องบอกว่าตัวเนี้ยขอบกระจกอะไรเงี้ยเขาจะกันกระแทกได้ไม่ค่อยดีเนาะ ดังนั้นใครที่รู้ตัวว่าเป็นสายสปอร์ตเนาะ สายที่แบบต้องการแบตอึดๆ ทนๆ เป็นไทเทเนียม แตกยากนะคะ หน้าจอเป็นกระจกแบบ sapphire อะไรอย่างงี้ แกแนะนำให้มาดูเป็นตัว Ultra มากกว่านะคะ ตัว Ultra สอง ตัวนี้เธอฉันจะบอกว่าอึดถึกทนทั้งตัวเรือนและแบต อึดที่สุดละในบรรดา Apple Watch ทุกตัว ชอบแบบไหนก็เลือกกดเอาเลยนะคะ ตามที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองสำหรับแก๊ปแล้วต้องบอกว่าไม่มีเรือนไหนดีที่สุด มีแต่ว่าเรือนไหนเข้ากับชีวิตประจำวันของเรา แล้วเรารู้สึกว่าคุ้มค่าที่สุด นั่นคือตัวที่เหมาะที่สุดสำหรับเราค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะทุกคน แล้วเพื่อนๆล่ะคะ จะเลือกเรือนไหนก็อย่าลืมมาแชร์กันฟังที่ใต้คอมเมนต์นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย แล้วสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ ตอนนี้ช่องเรามี TikTok แล้วนะคะทุกคนสแกนได้นะ